มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สื่อนอกจัดอันดับ ห้า ตัวเต็ง Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ใครจะคว้ามงจักรวาล Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก ขณะที่กำลังรอคอยกำลังสูงขึ้นตัวแทนจากประเทศไทยอย่าง โอปอลสุชาตาจะเผชิญหน้ากับสาวงามทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่มาพร้อมกับผลงานที่น่าประทับใจและความสามารถ และความมุ่งมั่นล่าสุดนะคะ ได้มีการจัดอันดับตัวเต็งในปีนี้จะมีสาวงามจากประเทศอะไรบ้างเป็นตัวเต็งมาดูกันค่ะ หนึ่ง ตัวแทนจากประเทศโคลอมเบีย ดาเนีย ลาโทโลซา สอง ตัวแทนจากประเทศเวเนซุเอลา อิลีนา มาเกต เปโดซา สาม ตัวแทนจากประเทศเปรู ทาเทียนา คันเมล สี่ ตัวแทนจากประเทศชิลี ห้า ตัวแทนจากประเทศอาร์เจนตินาค่ะ สื่อนอกจัดอันดับ ห้า ตัวเต็ง Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ใครจะคว้ามงจักรวาล ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ